อัปเดตห้องว่างให้เช่าของคอนโดเอสต้า บลิซ มีนบุรีรามอินทรานะคะ คอนโดอยู่ใกล้ บี ที เอส สถานีเศรษฐบุตรนะคะ สายสีชมพูนะคะ แล้วก็ใกล้ห้างแฟชั่นไอแลนด์ด้วยนะคะ ห้องนี้บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องขนาดใหญ่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ แล้วอยากได้สองห้องใหญ่ห้องย่อยที่มีสองเตียงนะคะ มีโซนพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมีเตียงหกฟุตให้เลยนะคะ ดูตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นโซนครัวเคาน์เตอร์ครัว ห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องนะคะ มีเตียงนะคะสามฟุตให้นะคะสำหรับห้องนี้ ติดแอร์ครบทุกห้องนะคะ แอร์ทั้งหมด สาม ตัว มีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงห้องบรรยากาศดีนะคะ เย็นร่มรื่นสบายๆเลยคอนโดนี่คือเข้าไปเนี่ยเย็นน่าอยู่มากๆเลยนะคะ และนะคะนอกจากห้องสวยขนาดใหญ่กว้างแบบนี้แล้วนะคะ ยังมีในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่จอดรถค่ะ คอนโดเข้าออกง่ายอยู่ติดถนนใหญ่รามอินทราเลยนะคะ อยู่ใกล้ ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันกับโรงเรียนเศรษฐบุตรนะคะ สนใจเช่ารีบทักมาสอบถามได้เลยค่ะ บอกได้ว่าโปรโมชั่นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ ให้เช่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท